ร้องทั้งคืน ไม่ต้องหลับต้องนอนกันพอดีเลย ไม่ต้องร้องมากลูก ให้แม่ได้นอนมั่ง เทอาหารเปียกให้กินอีกรอบนึง ร้องทั้งคืนลูก นี่ก็เรียงตัวกันกิน กันเล็ดอร่อย กินลูกกินกินกิน ไม่ต้องร้องมากลูกไม่ต้องร้องมาก โอ้ยตั้งแต่เลี้ยงแมวมา ยายขวัญใจก็ดื้อสุดยายขวัญใจก็เล่นดื้อสุดส่วนนี้ก็ร้องเก่งสุด กิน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  นี่ก็ร้องเก่งสุด ร้องอยู่นั่นน่ะ ร้องทั้งคืนเลยลูกเอ้ย ก็กินสิลูกอ่ะไปไป กินกินกิน ร้องทำไมลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง จะไปไหนไม่ต้องไปไหน ปล่อยออกแล้วก็ยังร้องอยู่นะคะให้ปล่อยออกมาเดินก็ยังร้อง อยู่ในกรงก็ร้อง นอกกรงก็ร้อง เข้ากระบะทรายเป็นแล้วนะ ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องนะ ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องนะลูกนะ โอ้ยจะร้องทำไมล่ะลูกร้องทำไมล่ะลูก มาแม่อุ้ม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 มาแม่อุ้มแม่อุ้ม แม่อุ้มนะ แม่อุ้มนะ แม่อุ้มนะลูก อุ้มนะ ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องดึกแล้วลูก ดึกแล้วลูก รู้แล้วลูกรู้แล้วลูก ห่มผ้าให้ห่มผ้าให้ ห่มผ้าให้ไม่ร้องนะลูกไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะลูก ครับครับลูกครับ ครับลูก ครับอีคิวอีคิวไม่ร้องลูกอีคิวไม่ร้อง อีคิวจัง อีคิวไม่ร้องลูกอีคิวคนเก่ง อีคิวคนเก่งนะลูกนะไม่ร้องนะลูกนะ ไม่ร้องลูกจะร้องทำไม ดึกแล้วลูก ดึกแล้วแม่ต้องนอนพักผ่อน แม่ต้องนอนแม่ต้องนอน ง่วงง่วงแม่ง่วง อีคิวนอนไปอีคิวนอน แม่เกาหัวให้ แม่เกาหัวให้นะ แม่หลับไม่นอนเลย เด็กงอแง เด็กน้อยงอแง ไม่ร้องลูกไม่ร้อง ไม่ร้องดึกดึกแล้วลูก ไม่ร้องลูกเขากินข้าวกัน เขากินข้าวกัน แม่ไม่ได้นอนเลยลูกนี่กี่โมงแล้วเนี่ย นาฬิกาสิกี่โมงแล้วดูนาฬิกาสิ ตีสี่ ตีสี่แล้วลูก ร้องทำไมเนี่ยวิเศษก็นอนอยู่นี่ โอ้ไปเจอกันเจอกันขู่กันตัวแค่นี้ขู่กัน ครับครับลูกครับลูก ครับไม่งอแงไม่งอแง ไม่งอแงลูก ไม่งอแงนะ ตีสี่แล้ว แม่ง่วงนอนลูก พี่เศษลูกพี่เศษง่วงไหมพี่เศษก็ง่วงอ่ะลูก พี่เศษนอนบนเตียงกับแม่ นอนนะลูกนะคนเก่งไม่งอแงนะครับลูก อีคิวซังตั้งชื่อให้อีคิวซังนะคะ ตั้งชื่อให้อีคิวซัง เวลากินก็จะกินไปบ่นไป เขาไม่เคยได้กิน ร้องทั้งคืน แม่ไม่ได้นอนเลย ตั้งแต่เลี้ยงแมวมามีเขานี่แหละร้องเก่งมากมาแต่ละคนเนาะคนละแนวละแนวเลย ขวัญใจก็ดื้อ เล่นซนแต่ตอนนี้หายซนแล้วตอนนี้ ไม่เท่าไหร่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ร้องอย่างเดียวเลย มาก็ร้องอย่างเดียวเลย ไม่หยุดไม่หย่อน หยุดตอนที่เข้าอยู่ในกรงแรกๆคงเหนื่อยคงล้าแล้วหลับ หลับนี้พอนี้ตื่นขึ้นมานอนอิ่มแล้วไง ตื่นขึ้นมานี่ร้องอย่างเดียวเลย ร้องอย่างเดียวจะไปอย่างเดียวจะไปหาแม่เหรอลูกแม่หนูอยู่ไหน แม่หนูอยู่ไหนลูก หนูคิดถึงแม่หนูเหรอ หนูคิดถึงแม่หนูใช่ไหมลูก ร้องอย่างเดียวลองคิดถึงแม่เหรอลูก ฮะ เขาเอาหนูมาทิ้งเนี่ยลูกหนูไม่เจอแม่หนูหรอก หนูไม่เจอแม่หนูหรอกลูกเขาหนูมาทิ้งโอ้ยจะหลับจะหลับ ใช่ไหมอุ้มหลับอย่างนี้เหรอลูก เขาหนูมาทิ้งหนูไม่เจอแม่หนูหรอกลูก หนูไม่รู้หรอกว่าเขาหนูมาทิ้งเพื่อไม่ให้หนูจะเจอแม่หนูไง หนูจะร้องหาแม่หนูทำไมลูก หลับสนะเอเอ เอเอ โอ้ยลูกเอ้ยไร้เดียงสาเหลือเกิน เอเอ นอนเถอะนะ นอนเถอะนะเด็กดีนะครับลูก อีคิวซัง อีคิวของแม่นอนนะครับลูกเอเอ เขาไม่เอาหนูแล้วลูกเขาเอาหนูมาทิ้ง รู้ไหม หนูก็ไม่ได้เจอแม่หนูอยู่แล้วลูก ไม่รู้ว่าแม่หนูอยู่ไหน นะลูกนะ เอเอ คิวซังนอนนะลูกนะ นอนนะครับลูก น้อง นอนนะลูกนะน่าสงสาร สายตาละห้อยคิดถึงแม่ เออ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 นอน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 นะ